You make me feel so.
ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม Mono Channel นะผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Genshin Impact นะครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มตู้กาชาตัวละครNilouกันนะครับผมโอเค ก็นะครับตู้กาชานี้นะครับผมก็ผมมีการันตีนะครับผมวันนี้เป็นเกม Genshin Impact ครั้งแรกนะครับที่ผมจะสุ่มนะครับผม แต่ว่าผมมีการันตีจากตู้โยมิยะนะครับผม โอเค ผมผมจะสุ่มNilouนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดว่าNilouออกเร็วนะครับหรือ อ่าหรือยังไงนะครับผมผมก็จะไปสุ่มดาบต่อนะครับผม ถ้าเกิดมันเหลือก็อาจจะได้ดาบนะเพราะดาบผมมีอยู่ประมาณสามสิบ กว่าโลนะครับสามสิบหกโลประมาณนี้นะผม เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผม อ่า ห้า สิบ สิบห้ายี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สามสิบหกโลนะครับตอนนี้ตู้อาวุธมีสามสิบหกโลนะผมก็ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเกินหรือเปล่านะครับผมโอเคมา ก็นะครับผม เราจะเริ่มกันเลยนะครับผมสิบโลแรกนะครับผม ไปถ้าเกิดมีเสียงรบกวนมากก็ต้องขออภัยนะครับไป ครับสิบโลแรกนะครับของเกม Genshin Impact ไม่มานะครับผมโอเค ไม่เป็นไรครับ ข้ามไป ข้ามไปปึ๊บโอเคได้เซียงหลิงมา ซี สองนะครับเซียงหลิงผมไม่เป็นไรครับ เพราะตู้พวกนี้อ่า ไปตู้พวกนี้ผมยังไม่มีสักผมยังไม่มี ซี หก นะครับผมผมก็สามารถได้มาก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับโอเคยี่สิบโลไม่ออกอือหือ เซกุเชียอู้ได้เซียงหลิงกับบาบาร่านะครับเซียงหลิงน่าจะได้ ซี สามแล้วโอเค ไป สามสิบโลทองออกแล้วไหมทองอือหือไม่ทองเฮ้ย ถ้ามาเร็วกว่านี้จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเพื่อนเอออย่าแปดสิบเลย สี่สิบโลไป ทองไม่ทองเออสี่สิบโลแล้วฮัลโหล ไปสี่สิบโลแล้วขอเวลาเพิ่ม ห้าสิบ ต้องมาแล้วห้าสิบห้าสิบโล ต้องมาไหมไม่มาโอ้โหห้าสิบโลไม่มาผมว่าแปดสิบแน่เลยโอเคถ้าแปดสิบ เฮ้ยแปดสิบแน่เลยห้าสิบแล้ว หกสิบ ต้องมาแล้วหกสิบโลที่หกสิบต้องมา ไม่มาโอ้โหชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไงครับ ผมว่าผมไม่ได้ผมไม่น่าจะได้อาวุธแล้วนะผมน่าจะไม่ได้อาวุธแล้วนะครับผมเสียใจจัดเลย โอเคปึ๊บ มาเจ็ดสิบโลโอ้โหแปดสิบจริงด้วย แปดสิบได้นะแต่อย่าเก้าสิบชิบหายแปดสิบได้แต่อย่าขอเก้าสิบแปดแปดสิบ โอเคแปดสิบมา เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าโอเคมาโลที่เจ็ดสิบเก้านะครับผมแปดสิบโอเคนะผม ได้มาแล้วนะครับ Nilou นะครับผมโอเคไป เดี๋ยวเราไปเปิดตู้อาวุธกันต่อ อีก ยี่สิบโลไป ที่ประมาณยี่สิบโล สิบ เอ้ยสี่อ่ะสี่สิบหก โอ้โกโลมาไงเนี่ย โอ้ได้ดาบมาครับ ห้าสิบหก โอเคโอเค โอเคห้าสิบหกโอเคห้าสิบหกครับ เดี๋ยวเราไปแลกตรงนี้นะผม ปึ๊บ ปึ๊บแลกมาห้าเม็ดโอเค เดี๋ยวอันนี้อีกหนึ่งเม็ดโป๊ะ โอเคแล้วก็อ่าอันนี้แลกไปหมดเลยนะห้าเม็ดโอเค ไป มา หกสิบหก ทองทองหกสิบหกทองทอง ดาบไม้พายไม้พายดาบไม้พาย ดาบไม้พาย ดาบไม้พายเออไม้พาย ไม้พาย ไม้พายโอ้โหตกใจตกใจ โอ้โหดาบเจ็ด โอ้โหดาบเจ็ด อ้ายดาบเจ็ด อืมแม่งเอ้ยชิบหายดาบเจ็ดโอ้โห มาสามโลสุดท้าย เออดาบเจ็ด ไป เออ โอเคไม่ออกเออ เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมไม่กดสิบโลเลยล่ะมันถึงป่ะสิบโล โอ้ไม่ถึงเนาะใช้ใช้ขาดอีกสี่ร้อยเมตรโอเคโอเค ปึ๊บโอเค อ่าฮะ หมดนะผมได้ดาบเจดมา โอ้โหไม่ได้ดาบไม้พายเกลือเลยใช่ไหม เดี๋ยวนะผมอืมมีตรงไหนอะไรเพชรอีกไหมเนี่ย ปึ๊บแต่ตรงนี้ไม่มีแล้วโอเค เฮ้ยจะสักครู่นะผม โอเคก็นะผม วันนี้ก็ได้ดาบเจดมากับได้ตัว Nilou นะผมโอเค เฮ้ยไม่เป็นไรครับผมก็นะครับเดี๋ยวนะผมขอเช็คก่อนว่าผมเปิดไปเท่าไหร่แล้ว เก็บไปไปเปิดอายากาศต่อห้า สิบ ก็ไม่ได้มันยังไม่รีนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคก็ คลิปในวันนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับผมไม่ได้ยาวมากนะโอเคก็ เดี๋ยวเราไปอ่าคลิปในวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยโอเคก็วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้